ขั้นตอนในการไตเตรตนะคะ เมื่อเราเตรียมสารละลายมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราล้างบิวเรตให้สะอาดด้วยน้ำกลั่นนะคะ สองถึงสาม ครั้ง โดยเติมน้ำกลั่นลงไปในบิวเรตนะคะ แล้วก็ตะแคงนะคะ กลั้วนะคะ ให้สารละลายเนี่ย ล้าง ทั่วบิวเรตนะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยนะคะ ไข่ทิ้งทางปลายบิวเรตนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ล้างด้วยเหมือนกัน ล้างด้วยสารเคมีที่เราจะใช้เนี่ยอีก สองถึงสาม ครั้งเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะเติมสารละลายมาตรฐานนะคะ ที่เราเตรียมไว้และทราบความเข้มข้นที่แน่นอนแล้วนะคะ เติมลงในบิวเรตนะคะ โดยใช้กรวยกรองนะคะ ให้มีปริมาตรนะคะ เหนืออยู่ขีดศูนย์เล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปล่อยนะคะ สารเคมีนะคะ ออกทางปลายบิวเรตอย่างช้าๆนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศที่อยู่ทางปลายบิวเรตนะคะ แล้วก็ปรับปริมาตรสารละลายในบิวเรตให้ตรงกับขีดศูนย์พอดีนะคะ โดยดูนะคะที่ระดับสายตานะคะ ว่าใต้ท้องน้ำถึงขีดพอดีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ปิเปตนะคะ ดูสารละลายตัวอย่างนะคะ ใส่ลงในขวดรูปชมพู่นะคะ แล้วก็หยด indicator นะคะ สองถึงสาม หยดนะคะ เพื่อใช้เป็นตัวบอกจุดยุตินะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะหยดสารละลายในบิวเรตนะคะ ลงในขวดรูปชมพู่อย่างช้าๆนะคะ พร้อมแกว่งขวดรูปชมพู่ด้วยมือขวานะคะ แล้วก็วนไปในทางเดียวกันนะคะ จนกระทั่งถึงจุดยุติค่ะ ก็คือจุดที่ indicator เปลี่ยนสีนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อควรระวังนะคะในการไตเตรตกันนะคะ ข้อแรกค่ะ การจับบิวเรตที่ถูกต้องนะคะ ให้ใช้มือซ้ายนะคะ จับบิวเรตนะคะ ส่วนมือขวานะคะ จับคอขวดรูปชมพู่นะคะ แล้วก็ขณะไตเตรตเนี่ย เราก็ต้องเขย่าขวดรูปกรวยตลอดเวลานะคะ โดยการเหวี่ยงนะคะ ข้อมือนะคะ ไปในทางทิศทางเดียวกันนะคะ และปลายบิวเรตเนี่ย ควรอยู่ต่ำกว่าปากขวดรูปกรวยนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วเพื่อป้องกันสารหกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะ อันนี้นะคะก็ห่างเกินไปนะคะ ใช้ไม่ได้ อันนี้นะคะต้องให้อยู่ปลายบิวเรตอยู่ในขวดรูปชมพู่นะคะ และใช้มือขวาจับขวดรูปชมพู่มือซ้ายจับนะคะก๊อกบิวเรตนะคะ ข้อสองนะคะ ในการไตเตรตนะคะ ควรวางกระดาษสีขาวไว้ใต้ขวดรูปชมพู่นะคะ เพื่อให้เรามองจุดยุติเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะบางครั้งการเป็นสีเนี่ยมันจะแบบสีอ่อนมากอะไรเงี้ย บางครั้งดูยาก การวางกระดาษขาวเนี่ยจะทำให้เราเห็นสีได้ชัดยิ่งขึ้น ข้อสามนะคะ ในการไตเตรตนะคะ ควรมีการล้างผนังของขวดรูปชมพู่ด้วย เพราะบางครั้งการไตเตรตเนี่ย สารเคมีจากบิวเรตเนี่ยก็จะไปติดข้างๆขวดนี้ เราควรที่จะแบบฉีดล้างลงไปเพื่อให้สารเนี่ยมันเข้าไปทำปฏิกิริยากันนะคะ ข้อสี่นะคะ เมื่อใกล้ถึงจุดยุตินะคะ ให้ปล่อยสารลงไปทีละน้อยนะคะ หรือครึ่งหยดนะคะ ครึ่งหยดทำยังไงคะ ทำได้โดยเปิดก๊อกเล็กน้อยนะคะ ให้สารเนี่ยมันไหลมาที่ปลายบิวเรตนะคะ แล้วก็รีบปิดก๊อกทันที แล้วเราก็เลื่อนขวดรูปชมพู่เนี่ยมาแตะที่ปลายบิวเรตนะคะ แล้วก็ใช้น้ำกันฉีดลงไปนะคะ ให้เข้าไปทำปฏิกิริยากันนะคะ เพื่อให้ได้จุดยุติที่ใกล้เคียงมากที่สุด ข้อห้านะคะ อย่าปล่อยสารละลายนะคะ หรือของเหลวเนี่ย เลยขีดบอกปริมาตรต่ำสุดของบิวเรตนะคะ บิวเรตของเรานะคะ อ่า สมมุติบิวเรตขนาด ห้าสิบ นะคะ ขีดสุดท้ายก็คือที่ ห้าสิบ มิลลิลิตรใช่ไหมคะ ห้ามปล่อยขีดบริเวณตรงนี้ลงมา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปริมาตรตรงนี้มันคือเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะปล่อยนะคะ คือให้ถึงขีดต่ำสุดของบิวเรตเท่านั้นนะคะ ข้อที่หกนะคะ เมื่อ indicator เปลี่ยนสี ควรตั้งสารละลายทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินะคะ หากไม่เปลี่ยนสีแสดงว่าถึงจุดยุติแล้ว เพราะบางครั้งไตเตรตไป อึ๊บ ปีขอโทษ สีเปลี่ยนไป แสดงว่าถึงจุดยุติแล้ว เอ้ย แต่พอกดว่า เอ้ย ทิ้งไว้ สาร เอ้ย กลับมาเป็นไม่มีสีเหมือนเดิม แสดงว่าสารมันยังทำปฏิกิริยากันไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องทิ้งไว้ สามสิบ วิก่อนนะคะ ถ้ามันไม่เปลี่ยนก็แสดงว่าถึงจุดยุติแล้ว ข้อเจ็ดนะคะ อ่านปริมาตรของสารละลายนะคะ โดยดูจากนะคะ ส่วนโค้งเว้าสุดนะคะ ดูด้วยระดับสายตานะคะ ถ้าดูสูงไปต่ำไปก็อาจจะได้แบบปริมาตรที่แบบคลาดเคลื่อน ทำให้ได้ผลการวิเคราะห์ที่ไม่ถูกต้องนะคะ